สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงสุดารัตน์ อินตนอน เภสัชกรประจำโรงพยาบาลชัยภูมิค่ะ ยาฟาวิพิราเวียร์เป็นยาที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งได้รับอนุมัติให้ใช้ในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และยามีความปลอดภัย สามารถใช้ลดความรุนแรงในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาให้ยาในผู้ป่วยที่มีแนวโน้มจะเกิดปอดอักเสบรุนแรง และผู้ป่วยที่มีปัจจัยเสี่ยง เช่น ผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้ป่วยสูงอายุ และโดยการรับประทานยาจะคำนวณตามน้ำหนักของผู้ป่วยค่ะ การรับประทานยาจะแบ่งผู้ป่วยออกเป็นสองกลุ่มตามน้ำหนัก ซึ่งจะรับประทานยาต่อเนื่องเป็นเวลา ห้า วัน โดยมีวิธีการรับประทานยาดังนี้ ผู้ป่วยที่มีน้ำหนักน้อยกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม การรับประทานยาจะแบ่งเป็นวันที่หนึ่ง รับประทานครั้งละ เก้า เม็ด วันละ สอง ครั้ง ห่างกันทุก สิบสอง ชั่วโมง วันที่สอง ถึงวันที่ห้า รับประทานยาครั้งละ สี่ เม็ด วันละ สอง ครั้ง ห่างกันทุก สิบสอง ชั่วโมง ผู้ป่วยที่มีน้ำหนักมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม จะแบ่งการรับประทานเป็นวันที่หนึ่ง รับประทานครั้งละ สิบสอง เม็ด วันละ สอง ครั้ง ห่างกันทุก สิบสอง ชั่วโมง วันที่สอง ถึงวันที่ห้า รับประทานยาครั้งละ ห้า เม็ด วันละ สอง ครั้ง ห่างกันทุก สิบสอง ชั่วโมง ยกตัวอย่างการรับประทานยานะคะ ถ้าผู้ป่วยได้รับยาในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะคะ ก็สามารถเริ่มยาได้ในเวลา สิบแปด นาฬิกา โดยไม่ขึ้นกับมื้ออาหาร แล้วก็มื้อถัดไปห่าง สิบสอง ชั่วโมง ก็จะเป็นเวลา หก นาฬิกา ถ้าเกิดลืมรับประทานยานะคะ ก็สามารถกินได้เลยทันทีที่นึกได้ค่ะ หากผู้ป่วยมีการอาเจียนหลังได้รับประทานยาภายใน สามสิบ นาที ให้ผู้ป่วยนะคะ รับประทานยาซ้ำนะคะ เพราะว่ายังจะถือว่ายายังไม่ได้รับการดูดซึมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิน สามสิบ นาทีไปแล้วก็ให้ข้ามมื้อนั้นไปได้เลยนะคะ หากรับประทานยาไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยยาไม่ครบ ห้า วันหรือว่า สิบ ครั้ง ให้ติดต่อโรงพยาบาลทันทีนะคะ ผู้ป่วยจะต้องอ่านฉลากยาทุกครั้ง และก็ต้องรับประทานยาติดต่อกันจนหมดนะคะ ถ้าแล้วก็ไม่ควรรับประทานยาร่วมกับฟ้าทะลายโจรหรือแอลกอฮอล์ค่ะ อาการข้างเคียงที่พบได้บ่อยนะคะ อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ปวดท้องเนาะ ท้องเสียนะคะ แต่จะเป็นอาการที่ไม่รุนแรงนะคะ ส่วนอาการรุนแรงอาจจะมีอาการตับอักเสบได้นะคะ ซึ่งผู้ป่วยแล้วก็อาการแพ้ยาอาจจะมีผื่นขึ้นแน่นหน้าอกนะคะ หรือว่ามีอาการบวม ถ้ามีอาการดังกล่าวให้รีบปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทันทีค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ